ค่ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเจนางนำโชคนะคะ เดี๋ยวมื้อนี้แอดจะพาไปติดตามตัวเลขแนวทางกับพ่อพรม101ค่ะ ไปฟังนำกันเลยค่ะว่าพ่อพรม101สิให้ตัวใดนะคะ <laughs> ได้ยินแล้วพ่อ <coughs> โอเซ สวัสดีค่ะ เป็นไงพ่อพร้อมแล้วบ่
พร้อมแล้ว
โอเคหนูก็พร้อมแล้วพ่อ แนวทางวันที่2 พฤษภาคม 2565เนาะพ่อเนาะ
จ้ะ
จ้า คักๆเด้อพ่องวดนี้
คักทุกงวดแล้วมันเขา
อ่ะให้ <laughs> คักสุงวดติ
มันได้เลขตัวเดียวนะมันก็เข้าเลยนะมัน เน้นตัวเดียวนี่แหละ
เออ
มันบ่มีตัวล็อก
เสีย
วันนี้สิร่องหลายตัวหรอกสิเน้นให้อยู่แต่ว่าสิมีตัวร่องหลายตัวอยู่
โอ้ค่ะค่ะพ่อ
โอ้อันเลขตั้งหลักมันก่อนบ่
ได้ค่ะพ่อได้
ตั้งหลักก็มี1 2 3 5 6
ตั้งหลัก 1 2 3 5 6
ตัวประกบมี4 7 8 9 0
4 7 8 9 0
แต่ว่าง 8กับ9นี่สิ เล่นบนล่างนี่ก็ได้วันนะ
8กับ9นี่แมันบ่พ่อ
ครับ8กับ9เล่นบนล่างก็ได้แต่ว่าสิเน้นให้อยู่
อืมค่ะ
จับคู่บน
ค่ะจับคู่บน จับคู่
5 8
5 8
1 8
1 8
2 8
2 8
3 8
3 8
6 8
6 8
เน้นก็เน้น58นะบนนะ
เน้น58เนาะพ่อเนาะ
จ้ะ ข้างล่างก็มีโอก19
ล่าง 19
29
29
59
59
69
69
นั่นก็เน้น29นั่นละ
เน้น29เนาะพ่อเนาะ
ไปเล่นบนเล่นล่างก็ได้ว่า
ค่ะ เป็นบนเด่นล่างได้เนาะ
เน้นบนเน้น8เน้นล่างเน้น9วันนะ
อืม แสดงว่าบนนี่เด่น8เนาะพ่อเนาะ
เน้น8
บน8ล่าง9จ้ะ
จับสามตัวก็ มี358
เดี๋ยวนะพ่อสามตัว บน358
958
958
นี่ตัวนั้นละแต่ว่าตัวเด่นๆมันก็เน้นตัว358นะ
358เนาะ เน้น อันนี้ก็เน้น มั่นใจจักเปอร์เซ็นต์พองวดนี้
มันก็มันหลายอยู่ละมันขนาดจังนึงบ่มันก็เข้าห้างนึงบัดมันก็บ่เข้าดอก
<laughs> ไหลหลังติ
เพราะถ้ามันติดไปกัน
<laughs>
ถ้าจังนึงกับมันปันล้านก็บ่เข้าก็มีห้างนึงบ่มันจังนั้นเข้าก็มี ว่างั้นมันก็ แปลวหาหกผลก็เอาไปเทลังหาเปียดมันก็ได้มันเป็นยังไงก็รอดแต่ว่าจะต้อง
เออ
ได้ขึ้นเส้นยังได้หาไว้อยู่หรอก
เออไข้ตัวละเนาะ
ครับ
อืม
มาเปลี่ยนหลักร้อยมันก็เป็นเก้าอยู่ดอกมันไปเก้าทั้งหน่วยทั้งร้อยเอารอดไว้
แม่นแม่น
มันเขาอยู่มันเขา หน่วยเขาร้อยน้ำมันนะ
อืมอืม
ผลนะ
คันวิ่งน่ะโอเคเนาะ
จ้า มันก็มีเท่านั้นละ
เที่ยว เที่ยวนี้ให้เน้น29แม่นบ่พ่อ
ให้เน้นสองเก้านั่นละ
ล่างให้เน้น29เนาะ บนให้เน้น58ล่างให้เน้น29แม่นบ่
ครับอันผู้ใดมีตัวใดเขามาใช้ เก้าใช้สองนั่นก็ไล่ล่างนะมีศูนย์ก็มาใช้สองมีศูนย์ก็ใช้เก้าก็ได้
อืม
ล่างนั่นนะบนก็เดี๋ยวศูนย์ไปใช้บน08จังซี่ก็ได้ว่ากันใส่อ่ะ
อื ม
08 05ไปจังซี่ก็ได้แต่ว่าเฮามันได้จัง
แต่ว่า8นี่แน่นอนแล้วแม่นบ่ เลขวิ่งบ่พลาดจักงวดเนาะ
เลขตั้งหลักก็บ่พลาดจักเที่ยวหังว่าเขาบ่เอาว่าเขาบ่ได้
จับบ่ใส่บ่ถือกันบ่พ่อ
ใส่บ่ถูก
อืม
มันเอาแต่ตัวเจ้าของมักนะเอาตัวร่องมันบ่มีเฮาเน้นยามใดเอาหางเดียวหางเดียวมันเข้ายากตัวว่า
<laughs> เพราะว่าสิยำมันคักๆติพ่อ
หาก่อนหานั่นมันก็ออกวันจันทร์นี่กัน หากับเก่าเลยบ่หลุดแต่เที่ยนะวันจันทร์เนี่ย
เออแม่นเนาะ
ก้อนก่อขาเก้าเต็มมันอยู่
กับเก้า
ตอนนี้ก็หามันสิไปอยู่บนนะเก้ามันสิมาอยู่ล่างนั้นมันได้โสดมันน่ะ
อืม
นะ เดี๋ยวอัน หาเก้าหาเจ้ามาคู่กันกับหาเก้าก็ได้วันละ
จ้าของบ่แน่นอนเนาะ
จ้ะ
เดี๋ยวหนูขออนุญาตทบทวนเลขของพ่อเนาะพ่อเนาะ
จ้ะ
บนพ่อให้8เนาะค่ะเนาะเด่น8
จ้ะ
เลขตั้งหลักของพ่อมี1 2 3 5 6เลขประกบมี4 7 8 9 0
จ้ะ
เลขจับคู่บนของพ่อมี58 18 28 38 68พ่อเน้นที่58นะคะ
จ้ะ
เลข3ตัวของพ่อ358กับ958เน้นที่สุดคือ358เนาะพ่อเนาะ
จ้ะ
ส่วนล่างพ่อเน้น9เลขจับคู่พ่อมี19 29 59 69เน้นที่สุดคือ29เนาะพ่อเนาะ
ครับ
<laughs> พ่อฝากอีหยังถึง FC บ่เชิญชวน FC ให้เขามาเบิ่งแหน่
หาจะ นั่นก็ ถ้ามันเขาว่าเขากับบ่ฮู้กันเนาะบ่ฮู้ว่าสิออกตัวใดเนาะ
แม่นค่ะพ่อแม่น
พิจารณาเบิ่งสิซื้อตัวใดก็พิจารณามันกันเอาไปใส่กับหลายๆอาจารย์เบิ่งมันสิเข้ากันบ่
ค่ะ
คันมันเข้ากันก็จังใกล้มันคันบ่เข้ากันก็จังบ่เอาก็บ่เป็นหยังดอกอะคันมาก็จัดกันคัดสะพานเนาะ
ค่ะพ่อ
ก็บ่จักว่ามันสิออกตัวใดเฮ็ดได้จังซี่เฮาก็เฮ็ดตามสูตรตาม
เฮ็ดตามสูตรเนาะพ่อเนาะ
มันก็ออกมาจังซี่ก็เลยว่าไปจังซี่สิออกบ่ออกก็บ่ทันรู้หรอก
ค่ะ
นี่เท่านั้นล่ะ
แสดงว่าลอตเตอรี่นี่จัด2959ไว้ได้เลยแม่นบ่พ่อ
อ่า
โอ้
2 9 5 9 5 8นี่ล่ะ
จ้า ค่ะค่ะ58ก็เป็นไปได้เนาะ เดี๋ยวตอนบ่ายนี่มันสิจัดลอตเตอรี่ไว้
ตัวเน้นมันก็58ละวะตัวเน้นมันน่ะ
จ้า โอ้ตัวเน้นพ่อ58เนาะ
จ้า
ค่ะพ่อ ค่ะครับสำหรับคลิปนี้เนาะพ่อเนาะเป็นคลิปตัวเลขแนวทางของพ่อพรมร้อยเอ็ดนะคะ หนูก็ขอกราบขอบพระคุณพ่อหลายๆที่ให้ตัวเลขแนวทางมาให้
จ้า
ช่องเจนางนำโชคได้เป็นสะพานบุญให้ท่านผู้ชมได้นำไป หยิบจับเสี่ยงซื้อสลากกินแบ่งงวดวันที่2 พฤษภาคม 2565เนาะพ่อเนาะก็ขอให้ท่านผู้ชม FC ทุกท่าน
จ้า
โชคหมานเนาะพ่อเนาะให้เขาเจ้าร่ำรวยได้ร่ำได้รวยได้ถือหวยยกช่องไปนำกัน สำหรับพ่อก็ขอให้
จ้า
สุขภาพร่างกายแข็งแรงโชคหมานร่ำรวยคือกันเด้อพ่อเด้อ พาถือลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งแน่
จ้า ให้มันบุญวาสนาสิท่านถึงไปบ่ที่สิเกิดรางวัลที่6หันบ่
<laughs> ค่ะพ่อค่ะขอบพระคุณหลายๆค่ะพ่อคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
จ้า
ค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะท่านผู้ชมค่ะนี่คือตัวเลขแนวทางของพ่อพรมร้อยเอ็ดเนาะค่ะเนาะ พ่อพรมร้อยเอ็ดเพิ่นกะ มั่นใจคือเก่านะคะสิเข้าบ่เข้านั้นเป็นเรื่องของ ตัวเลขแนวทางอีกเทื่อหนึ่งเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ แต่ว่าเพิ่นบอกว่ามื้อวันจันทร์มันเคยออก195 5995ก็เน้นไว้เด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะ นี่ค่ะท่านผู้ชมค่ะเบิ่งไปพร้อมๆกันเลยแล้วก็แคปหน้าจอ เอาไป คัดกรองเอาไป เฮ็ดการบ้านเนาะค่ะเนาะเพราะว่าตัวเลขพ่อพรมบ่หลายตัวนะคะแต่ว่างวดนี้เพิ่นให้ตัวรองมา ก็คือ บนเพิ่นให้58เน้นๆตัวรองเพิ่นให้18 28 38 68อันนี้คือตัวรอง นะคะตัวเน้นที่สุดคือ58นะคะท่านผู้ชมค่ะ ส่วนเลข3ตัวเพิ่นก็ให้358คือเน้นมาก958รองนะคะส่วนล่าง ก็9ตัวเดียวนะคะจับคู่ก็มี19 29 59 69เน้นสุดๆคือ29ค่ะท่านผู้ชมค่ะ ก็ขอให้ท่านผู้ชม FC ได้แคปหน้าจอไปเฮ็ดการบ้านเป็นแนวทางเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ สำหรับคลิปนี้นะคะแอดก็ขอให้ท่านผู้ชมโชคดีหมด ไอ้ทุกท่านทุกคนเนาะค่ะเนาะ ซื้อตัวใดก็ขอให้ ถูกเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะขอให้สมความมาตรปรารถนา แอดก็ขอลาท่านผู้ชมไปเพียงแค่นี้กราบขอบพระคุณมากนะคะที่ติดตามที่สนับสนุน ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะท่านผู้ชมค่ะขอบคุณค่ะ